Underwater
เจ้าสบายดีมาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วกับช่างยอดเจาะลึกทีมเชลซี มื้อนี้เฮาสิมาเก็บตกประเด็นฮ้อน ประเด็นคืนนี้ที่เชลซีเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์อัดเรอัลมาดริดไปแบบสุดงาม สอง ประตู ต่อศูนย์ มื้อนี้เราจะมาเจาะ เจ็ด ประเด็นที่สำคัญ ประเด็นแรก หนึ่ง โทมัส ทูเคิลถือว่าต้องยกความดีความชอบให้กับโทมัส ทูเคิลเพิ่นเนาะที่ว่าจัดการวางแผนเกมรับ และวางเกมบุกไว้สวนกลับ อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ สอง เอดูอาร์ เมนดี้ท็อปฟอร์ม ถือว่าหลังจากที่ ผ่านจากอันปีเตอร์เซกมาเนาะใน นัดชิงปี สองพันสิบสอง กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ถือว่าผู้รักษาประตูเชลซีเฮาก็ถือว่า drop ลงไปหลายพอสมควรเนาะ มาปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะถือว่าเอดูอาร์ เมนดี้เฮา สามารถ โชว์ฟอร์มเทพเนาะถือว่าเดี๋ยวนี้อัปเกรดขึ้นมาในระดับ A ถึง A บวกได้แล้วเนาะถือว่าสามารถลุ้นถุงมือทองคำได้แล้วเนาะในปีนี้เนาะ สอง จัดเพลงหลังสามตัวเนาะโอ้โหถือว่า ถือว่าแข็งแกร่งหลายเนาะนับตั้งจากการมาของโทมัส ทูเคิลเนาะที่มาสานต่องานกับแฟรงค์แลมพาร์ดเนาะถือว่าเพิ่นได้จัดสามประสานแนวหลังเนาะถือว่าโตหลักเลยเนาะ สามประสานก็คือมีเดียโก้ซิลวาเนาะตัวเก่าที่ดึงมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเนาะ ขวาก็คือลูดิเกอร์เนาะอันโตนิโอลูดิเกอร์เฮานั่นเองเนาะ และอีกคนหนึ่งที่พลาดบ่ได้เลยก็คืออังเดรคริสเตนเซนเนาะ ถือว่าประสบการณ์ของอังเดรคริสเตนเซนนี่น่าสนใจเนาะถือว่า เป็น นักเตะที่ว่า บ่ค่อยได้มีการจับตามองปานใดแต่ว่ามื้อนี้เนาะสามารถเอาเรอัลมาดริดได้อยู่เลยเนาะถือว่าชมเชยเลยเนาะสำหรับกองหลังของเชลซีเฮาทั้งสามคนเนาะ ที่พลาดบ่ได้ก็คือ กองกลางเฮาเนาะ สี่ตัวกองกลางเฮาเนาะประเด็นที่สามเนาะ เป็นเอ็นโกโลกองเต้จับคู่กับจอร์จินโญ่ วิงแบ็กซ้ายขวาก็เป็น เซซ่าแอฟริกวยต้ากัปตันทีมเฮาเนาะ กับเบนซิลเวลเฮาเนาะที่ดึงมาจากเลสเตอร์ซิตี้ในปีที่แล้วเนาะถือว่า ทั้งสี่คนนี้ถือว่าทำผลงานได้ เป็นอย่างดีเนาะในการรับมือเรอัลมาดริดในมื้อนี้เนาะถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะถึงแม้เฮาจะขาดมาเตโอโควาซิชไปเนาะแต่ว่าการเข้ามาของ จอร์จินโญ่ถือว่าเฮ็ดได้ดี พอสมควรเนาะถือว่าสุดยอดเนาะ และประเด็นที่สี่ ศูนย์หน้า ตีโมแวร์เนอร์ทำประตูสำคัญเนาะ และสามารถส่งให้เชลซีขึ้นนำเรอัลมาดริดได้เนาะตัวนี้เนาะเป็นการ ตีโมแวร์เนอร์ส่งให้เอ็นโกโลกองเต้ก่อนจะผ่านบานไปที่ ไคลฮาแวสเนาะที่ว่าลงมาเป็นกองหน้าแบบ False Nine เนาะ ส่วนแวร์เนอร์เขาก็เป็นกองหน้าตัวซีกเนาะถือว่าสองคนนี้เฮ็ดผลงานได้ดีหลายเนาะโดย บานเข้าไปทางกาบซ้ายเฮ็ดให้คลายฮาแวร์ตเฮาต้องสิบบานข้าม ติโบกูตัวได้สำเร็จเนาะแต่ว่าบานไปส้นคานมาเข้าทางตีโมเวเนอร์หัวมงเข้าไปแบบเน้นๆเนาะเฮ็ดให้เชลซีเฮาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะถือว่าเป็นประตูสำคัญหลายเนาะถือว่าในปัจจุบันนี้ก็ถือว่า กลุ่มความได้เปรียบมา ถือว่าหลายหลายสมควรเนาะลิ้นในบ้านตัวเองแล้วก็สามารถยิงประตูขึ้นนำเนาะเฮ็ดให้สกอร์รวมในครึ่งแรกนี้เนาะ เชลซีนำเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อหนึ่งเนาะโอ้โหถือว่า ดีหลายเนาะมื้อนี้เนาะ และ ขาดบ่ได้ก็คือต้องชมหลายที่สุดเนาะเอ็มโกโลกองเต้เนาะมื้อนี้ฟอร์มล่างโหดเลยเนาะโอ้โหถือว่าสุดยอดหลาย ประเด็นที่ห้าเฮา ทูเคิลสั่งการได้ดีหลายเนาะสังเกตว่า มีแท็กติกตลอดเนาะสามารถเปลี่ยนเกมสลับไปมาเนาะถือว่าดึงเมสันเมาท์เฮาที่ลงมานี่ถือว่าปั่นป่วนถือว่าไล่บีบบี้เนาะประเด็นนี้เนาะ ถือว่า ดีเนาะนักเตะดาวรุ่งของเฮาเนาะก็คือว่าอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ ถือว่า เก่งหลายเนาะดาวรุ่งเฮาคนนี้เนาะ และมาประเด็นที่หกก็คือมาในครึ่งหลังเนาะ เฮ็ดให้เชลซี ลิ้นบานได้ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นก่อนตั้งแรกแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ บุกเข้าใส่เรอัลมาดริดเนาะโอ้บ่ว่าจะเป็นการมงคอง ติโก้ซิลวาคายฮาแวร์ตหรือแม้แต่การยิงจ่อๆของเอ็งโกโลกองเต้ที่ถูกบล็อกไปได้เนาะถือว่าสุดยอดเนาะ และประเด็นที่หกต่อมา การวางตัวสำรองของมาของโทมัส ทูเคิลเนาะคนแรกก็คือ เป็น ถือว่าเป็นนักเตะความหวังของเขาก็คือคริสเตียน พูลิซิชเนาะหมายเลขสิบที่สานต่อจากเอเดน อาซาร์มาเนาะ ถือว่าลากปั่นป่วนได้หลายครั้ง จนมาถึงในนาที ที่แปดสิบห้าเนาะคริสเตียน พูลิซิชกระซากบานเข้าไปในเบื้องขวาเนาะล็อกล็อก สองสาม ครั้งก่อนจะตบเข้ามาให้ เมสันเมาท์เขาจะหนุ่มเมสันเมาท์เขาเนาะยิงประตู ปิดฝาโลงให้เชลซี เปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์เนาะ ซึ่งมาประเด็นสุดท้ายเฮาก็คือเนาะสำคัญเนาะเอ็มโกโลกองเต้เลยเนาะ ขาดบ่ได้คือเนาะวินาทีนี้ขาดบ่ได้อีหลีเนาะสำหรับเป็น Man of the Match เลยตัวนี้เนาะช่องของเฮาช่างยอดเฮายกให้เอ็นโกโลกองเต้เนาะเป็น Man of the Match ในนัดนี้เนาะ ถือว่าโอ้โหลิ้นบานได้ สุดยอดหลายเนาะ มื้อนี้ stat ของเฮาก็คือ โอกาสยิงของทั้งสองทีมรวมกันตั้งหนึ่งตั้งสองเนาะเรอัลมาดริดสามารถยิงได้เพียง เจ็ด ครั้งเนาะจาก เก้าสิบ นาทีเนาะซึ่ง เชลซีเฮาก็ถือว่า ยิงได้เป็นทบครึ่งแล้วเนาะก็สามารถยิงได้ไปถึง สิบห้า ครั้งละตรงกรอบไปทีมละ ห้า ครั้งเนาะ การเตะมุมถือว่าทีมมื้อนี้การเตะมุมถือว่าน้อยเนาะทั้งสองทีมเนาะซึ่งเรอัลมาดริดก็สามารถเตะมุมไปได้เพียง สาม ครั้งเท่านั้นเนาะและเชลซีก็เตะไปได้เพียงแต่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าบ่สามารถกดดันกันได้เนาะสำหรับลูกเตะมุมเนาะ หลังเกมก็ทูเคิลก็ย่องทีมว่า ลิ้นดีหลายเนาะมื้อนี้เนาะถือว่า แผนการของทูเคิลมานี่ถือว่าสุดยอดหลายเนาะสามารถเอาเรอัลมาดริดได้อยู่หมัดเลยเนาะเฮ็ดให้เชลซีจะผ่านทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่สามเนาะเป็นครั้งที่สามในรอบ สิบ ปีเนาะหลังจากปี สองพันสิบสอง เคยเข้าชิงและสามารถตบบาเยิร์นมิวนิกถึงอาริอันอารีนามาแล้วเนาะแล้วพบกันอีกต่อไปเนาะเชลซีเฮาจะเข้าไปเจอกับแมนซิตี้ที่สนามอิสตันบูลประเทศตุรกีเนาะในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก เดือน ห้า ของเฮาเนาะขออภัยเนาะที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า เนาะติดตามเลยท้ายเดือนนี้เนาะหวังว่าเชลซีเฮา จะสามารถเป็นแชมป์ได้เนาะและสามารถ เป็นแชมป์สมัยที่สองของทีมเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะ เป็นกำลังใจให้เชลซีเนาะสู้ต่อไปเนาะ ทีมนี้ถือว่าข้าพเจ้าเองก็ติดตามมา หลายกว่ายี่สิบปีแล้วเนาะในการติดตามทีมนี้เนาะถือว่าเบิ่งมาตั้งแต่ น้อยๆเนาะถือว่ามีความผูกพันหลายเนาะ ก็จากนี้ไปก็ขอขอบใจเลยเนาะว่าหวังว่า เชลซีเฮาสิประสบผลสำเร็จ บ่ว่าจะเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีกถ้วยหนึ่งที่จะเข้าชิงกับเลสเตอร์ซิตี้เนาะก็คือ เอฟ เอ คัพเนาะหวังว่าทีมเฮาจะ เฮ็ดดับเบิลแชมป์ได้เนาะอ่าขอขอบใจเนาะ